ไหมหรือว่าเบาลงแล้ว
งานเยอะครับเพราะว่าแบบ ต้อง เรียกว่าอยู่ในช่วงเขียนบทแล้วก็รอโปรเจกต์ปีหน้าแบบค่อนข้างทำหลายหลายเรื่องแล้วก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆเยอะ
งาน เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับเหลือแต่เขาลูกครับเหลือแต่เขาลูกเลย
ต้องเตรู้สึกยังไงที่เหมือนปีนี้หนังมันแบบทำเงินอาจจะร้อยหลายเรื่องที่แบบไม่ได้100 ล้านเยอะเหมือนตอนที่เรา กังวลไหมว่าแบบหนังไทยมันดูแบบ รายได้มันไม่เข้าเป้า
ก็ แต่มันเป็นคือจัง เป็นเหมือนยุคก่อนนะครับยุคที่แบบก่อนที่สัปเหร่อแรกจะเข้ามันก็คล้ายๆแบบนี้ผมว่าอันนั้นมันหนักกว่าอันนี้มันยังแบบ หนังไทยมันเยอะกว่าปีนั้นด้วยซ้ำเนี่ยมันแบบมันอาจจะหนังเยอะแล้วก็แบบคนดูไม่ทันเนี่ยครับมันเยอะมากอย่างเช่นแบบเดือนนี้หนังไทยก็แบบ6-7 เรื่องอย่างเงี้ยเราแบบเราพูดในฐานะคนดูเราก็แบบดูไม่ไหวอย่างเงี้ยแบบเราขนาดแบบเราสนับสนุนหนังไทยเรายังดูไม่ทันเลยอย่างเงี้ยใช่ครับ
เราเผื่อใจไว้ไหมถ้าสมมติว่าหนังเราเข้าแต่ยอดไม่แบบไม่ตาม
ปีหน้าถ้าอย่างสมมติว่าสถานการณ์รายได้ของหนังไทยมันยังเป็นแบบนี้อยู่
ปีหน้า
ก็ เผื่อใจอยู่ครับเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้แบบคาดหวัง มันแรงกดดันมันจบไปแล้วครับเพราะว่าทำหนังเสร็จไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ ถามว่าคาดหวังไหมมันก็คาดหวัง เล็กๆในข้างในแต่ไม่ได้บอกว่าแบบไม่ได้คาดหวังครับแต่บอกว่าไม่จริงก็บุญผมแล้วไม่จริงก็โอเคแล้วใช่ครับใช่
ขอให้คืนทุน
อย่างไรคนบอกว่าหนังมันทำเงินได้เยอะหลายคนเลยถามว่าต้องเตเอาเงินไปไว้ไหน มันเขาบอกว่าจริงๆเรารวยแต่เราไม่มีสมถะ
ครับ สรรพากรก็คิดแบบพี่เลยครับ
จริงๆพี่ก็คิดเหมือนกันเพราะว่าทุกเรื่องเราก็จะออกยอด100 ล้านทะลุหมดเลย
ก็ ครอบครัวพ่อแม่อยู่ยากนะครับที่เขาคิดว่ารวยหมดแล้ว
รู้สึกไงบางหลายคนคิดว่าเรารวยเพราะว่าจากการทำหนัง
อ่า
หลอกสองสามเรื่องติดกันนั้นรายได้มันทะลุ
คือแบบ จริง700 ล้านจริงอยู่แต่เราไม่ได้700 ล้านนะครับต้องพูดก่อนอย่างเงี้ยใช่ มันมีสัดส่วนที่มันต้องใช่แต่แบบแต่มันก็หมายถึงว่าเรื่องต่อๆไปแล้วก็
มีหลายภาคส่วน
คิดในเป็นระบบธุรกิจขึ้นอย่างนี้ครับอย่างภาคเรื่องต่อๆไปก็เริ่มแบบมีเงินลงทุนเองบ้างอย่างเงี้ยครับเริ่มแบบ เริ่มทำเป็นธุรกิจบ้างแต่ก่อนมันก็เป็นแบบเราก็อยากทำเลย
อ๋อเหมือนที่ผ่านมาเหมือนเราทำเป็นแบบกลุ่มเพื่อนตอนนี้มันเป็นแบบชัดเจนมีแบบบริษัท ยังไง
ใช่ครับแต่ก่อนแบบขอแค่ได้ทำแบบขอมีโอกาสได้ทำแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็แบบ มัน ครอบครัวต้องอยู่ต้องใช้หรือแบบปัจจัยอยากหลายหลายอย่างเราอยากมีเงินทำหนังเองอยากทดลองนั่นนี่มันก็ต้องใช้งบประมาณนี้ครับก็ต้องเริ่มเป็นธุรกิจ
จริงๆจากเริ่มแก๊งเพื่อนตอนนี้มาเป็นบริษัทการทำงานมันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
ก็เปลี่ยนไปเยอะครับเพราะว่า เพื่อนก็พยายามแยกออกแต่แบบคนแบบ ถนัดด้านไหนก็แยกไปเปิดบริษัทของตัวเองอย่างเงี้ยครับแบบเซียนหรั่งก็เปิดเป็นแพลตฟอร์มของรายการผมก็แยกออกมาเป็น production อย่างไทบ้านก็อยู่ใน production อย่างเงี้ยก็มีหลายบริษัท แต่ก็ยังมีงานที่มันต้อง co กันอย่างเช่นหนังอย่างเงี้ยมีกลับมาเล่นหรือไปเล่นค่ายอื่นอย่างเช่นแบบเนี้ยก็แบบ
แต่ทำงานกับเพื่อนมันแตกต่างจากทำบริษัทไงเพราะว่าเราต้องไว้ใจเพื่อนหรือว่ายังไงเพราะมันเป็นเพื่อนกันอ่ะ มันยากไหม
การทำงานกับเพื่อนยากไหม
ก็ยากอยู่ครับ
มันมีจุดตรงกลางไงสำหรับ
มัน balance ยังไง
เพื่อนเราอ่ะ
ก็ จริงๆมันก็แบบ ผมไม่ค่อยได้ เพราะผมเพื่อนผมมันไม่ค่อย ได้ยุ่งเกี่ยวกับหลังบ้านเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับใช่เราไม่ค่อยได้ยุ่งกับหลังบ้านเท่าไหร่
อ๋อแสดงว่าทุกคนมีหน้าที่ production อย่างเดียวแบบคนนี้ส่งกล้องนู้นนี่ไง
ใช่ครับ ใช่เราคิดงานเราทำงานแล้วก็แค่นั้นเลย
เวลาทำงานด้วยกันมันมีทะเลาะกันไหมหรือว่า
โอ้มีปกติครับผมว่าแบบทุกวงการทุกกลุ่มมันทะเลาะกันปกติเลย
และอะไรมันคือตรงกลางสำหรับแก๊งไทบ้านของเรา
ผมว่าเหตุผลนะครับเหตุผลแล้วก็เป้าหมายของเรามากกว่า
แต่ละคนเติบโตเริ่มอย่างเซียนหรั่งก็เขาก็มีทางของเขาในการมาทำมันกลับมาทำงานร่วมกันง่ายขึ้นไหมเพราะแต่ละคนเริ่ม ประสบความสำเร็จใน way ของเขาแล้ว
สนุกครับสนุกเพราะว่าล่าสุดก็ไปเขียนบทด้วยกัน ก็ไปนัดกันเขียนบทก็เหมือนแบบกลับมาทำโปรเจกต์ด้วยกันแล้วมันเหมือนแบบ เราไปเติบโตใน ที่ที่เราแบบต้องการที่ที่เราอยากทำแล้วก็พอมารวมกันมันเหมือนเราไปเรียนรู้อะไรบางอย่างจากข้างนอกมาอย่างเงี้ย
มันไม่ได้รู้สึกว่าเงื่อนไขหรือว่าอะไรมันเยอะขึ้นใช่ไหม
ความดัง แต่คนบอกดังแล้วแยกวงตรงนี้ไม่เกี่ยว
ว่า มัน
วงเราไม่มีเลย
ไม่เลยครับ
ไปบ้านเป็นแบบนั้นไหมคะ
ไม่ครับ ไม่เลยครับ ใช่เพราะว่าแบบ มันแบบ มันเหมือนแบบใครแบบสำเร็จเราก็จะแค่ยินดีแค่นั้นอย่างเงี้ยแล้วเราอยากให้เพื่อนเราสำเร็จอยู่แล้วอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วเพื่อนเราแบบเก่งอยู่แล้วเพื่อนทุกคนในคนรอบข้างผมเก่งหมดเลยอย่างเงี้ย
แต่จริงๆพอตอนนี้ต่างคนต่างมีเวมีจะมีกลับมารวมกันเพื่อที่จะแบบว่าทำหนังหรือว่าทำอะไรที่มันถูกว่าเหมือนพวกเราที่เริ่มต้นกันมา
มีครับมีโปรเจกต์หนังหรือมีโปรเจกต์ซีรีส์แล้วก็โปรเจกต์ใหญ่ๆปีหน้าเยอะเลย
ยืนยันว่าเราไม่ได้700 ล้าน คือมันดีมาดีเลย
เอ อก็พี่จะได้พี่ยืมไหม
ผมจะโดนด่าหรือเปล่า
โอเคขอบคุณครับ
ผมจะโดนด่า
แล้วที่เสิร์ฟครับต้องเต
ค่ะ โอ้
ไม่เพราะทุกคนพลาดถูกไงต้องเตรายได้600 ล้าน
โอเคก็มีนะ